สวัสดีครับ ผมฟิล์ม ธนภัทรนะครับ ครับผม
คุณคือบุคคล most wanted ที่ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วแต่อยากให้คุณแนะนำตัวให้คนได้รู้จักมากขึ้นกว่าเดิม
อยู่แล้ว
ภายในเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ เริ่ม
สวัสดีครับ ผมฟิล์ม ธนภัทรนะครับ เป็น นักแสดงนะครับ หรือศิลปินสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ปีนี้ก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เข้าเลขสามแล้ว ถึงน่าจะดูเด็กแต่ก็แก่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็น เป็นคนน่ารักครับ เป็นคนขี้อ้อน แล้วก็ ติงต้องปัญญาอ่อน ถึงแม้ว่าบางครั้งจะดู ดูนิ่งๆ ดู ดูดูไม่ค่อยสมประกอบก็ตาม
แล้วก็นิ่งจริงด้วยนะดูนิ่งๆแล้วก็นิ่งไปเลยเมื่อกี้
คิดไม่ออก
คุณกลับมาปรากฏตัวให้แฟนๆช่องวันได้เห็นกันอีกครั้งแบบรวดเดียวเลย
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับของผมมีละครออนอยู่สองเรื่อง ละครหนึ่งเรื่องซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเกมรักปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์อังคาร แล้วก็แม่หยัวนะครับ ทุกวันพุธพฤหัสสี่วันติดนะครับ ใครคิดถึงผมนะครับ ก็เปิดช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็เฝ้าอยู่ทางหน้าจอได้เลย
จากปากพยานในกอง คุณมักจะหายตัวไปที่ที่หนึ่ง
เฮ้ย
เรียกว่าสิงอยู่เลย
เฮ้ย สิ่งอยู่ในกล่อง อันนี้คือที่ไหนทุกคนอยากรู้ไหมครับ ผมจะปัก จี พี เอส ไว้ที่ ห้องน้ำครับ ผมเป็นคนที่ ดื่มน้ำเยอะ ก็เลยเข้าห้องน้ำบ่อย วันหนึ่งมี ยี่สิบ ซีน ก็เข้าห้องน้ำไปแล้วประมาณ สิบห้า ครั้ง เวลาทุกครั้งก่อนเข้าฉาก ทุกคนจะพูดกับผมว่า ฟิล์ม เข้าห้องน้ำหรือยัง เข้าห้องน้ำไหม เข้าก่อนนะ ทุกคนจะแซวตลอดเวลา
อะไรคือที่สุดของละครแม่หยัวคะ
ผมให้อย่างแรกเลย ผมเจาะหูครั้งแรกในชีวิตเพื่อละครเรื่องนี้ครับ ยอมเจ็บเพื่อเรื่องนี้เลย ก็คือไปเจาะหูนะครับ แต่ว่าเจ็บขา ขาเป็นแผล เพราะว่าจิกขาไว้ หูไม่เจ็บหรอก location โหดมาก คือแต่ละที่ที่เราไปถ่ายคือ location มันค่อนข้าง specific คือมันมันเฉพาะมากๆ เราจะมีการไปตามต่างจังหวัดไกล แล้วก็ไม่มีห้องแอร์ให้พัก ก็จะเจอแต่อากาศร้อน แล้วก็เจอฝนบ่อยมาก เพราะว่าถ่ายหน้าฝน ก็จะเป็นการถ่ายทำที่ลำบากมากอะไรคือที่สุดอีกเหรอ เนื้อเรื่องคือที่สุด ตอนผมอ่านอ่ะ มันเข้มข้นถึงขนาดว่าผมไม่สามารถวางบทได้ มันหักมุมทุกตอน เป็นการถ่ายละครที่แต่งตัวนานที่สุดในชีวิต การทำงานของตัวเอง แต่งหน้าทำผมต้องใช้เวลาราวๆประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงทุกวัน เพราะว่าต้องใส่วิก แต่งหน้าจริงแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่เหลือคือทำผม ปกติอ่ะเราจะรอผู้หญิงแต่งหน้า อันนี้คือผู้หญิงต้องมานั่งรอผู้ชายทำผม แล้วเลิกกองแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ ต้องมานั่งแกะกาวทีละนิดทีละนิดไม่สามารถแกะเองได้แล้วเวลาคันก็ไม่สามารถเกาได้เพราะไม่งั้นวิกหลุดต้องใช้หวีจิ้มจ้ะและอีกอย่างนึงคือการแต่งตัวแต่งตัวอีกประมาณยี่สิบนาทีครับคือเรานุ่งสดทุกครั้งแล้วสำหรับผู้ชายอ่ะผมเป็นคนฉี่บ่อยเป็นคนท่อรั่วคือถ้าวันไหนจะถ่ายหนักผมต้องแต่งใหม่ทั้งหมดทรหดมากและชีวิตลำบากมาก
จริงหรือไม่คุณเป็นคนติดบ้านมาก
จริงครับคือปกติเป็นคนที่วันหยุดชอบอยู่บ้านอยู่แล้วช่วงนี้ติดบ้านเป็นพิเศษเพราะว่ามีห่วงมีลูกสองสองตัวก็ติดมากเลิกงานมาก็จะกลับไปหาแมวตลอดอย่างทุกผมไปทำงานทุกวันอย่างเงี้ยก็จะเปิดกล้องคุยกับเขาตลอดเขาจะหันมาดูแล้วเขาก็นอนต่อผมว่าคนเป็นทาสแมวจะเข้าใจสิ่งนี้
คุณเป็นคนที่จริงจังมาก แต่คุณมีอีก part หนึ่งที่ตรงกันข้ามเลย
คือชีวิตจริงผมเป็นคนติงต้องปัญญาอ่อนมากเป็นคนที่เหมือนเด็กชอบอ่านอนิเมะมากชอบดูการ์ตูนมากถึงมากที่สุดดูแบบดูได้ทั้งวันทั้งคืนร้อยตอนก็จบได้ภายในสองวันอะไรอย่างเงี้ยเกมก็เล่นติดเกมมากเหมือนกัน
จริงหรือไม่
ใช่หรือมั่ว
คุณเป็นคนชอบทำอาหารมาก แต่ฝีมือไม่คงที่
จริงครับ อาหารไหนที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่าคาดหวังให้ผมทำเพราะส่วนใหญ่คือกินไม่ได้จ้ะ ทิ้ง
มีเมนูไหนที่คุณรู้สึกว่าคนต้องชอบแน่เลย
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศอย่างที่สองคือผัดกะเพรามั่นใจว่าทำอร่อยกินได้แน่นอน
จริงหรือไม่คุณเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา
ใครพูดมาเนี่ยไอ้ข่าวลือเนี่ยแรงมากใช่ครับผมยอมรับก็ได้เพราะว่าผมชอบไปก่อนเวลาครับคือจริงๆนิสัยเนี้ยมันมีมานานแล้วคือผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมไม่ชอบการที่ให้ใครมาโทรตามถ้าเราบริหารเวลา ดีเป็นคนตรงต่อเวลา ผมรู้สึกว่ามันทำให้งานของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งผมไปถ่ายละครเนี้ยทำงานกับคน สี่สิบห้าสิบ ชีวิตที่เขารอเราอยู่เราไปตรงต่อเวลาหรือเราไปก่อนเวลาเนี่ยเราคือผมมีเวลาทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ Wanted item ของผมก็คือ power bank ครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ขาด power bank เหมือนเหมือนจะขาดใจผมก็จะไม่พกอันเล็กด้วยผมต้องพกพกที่แบบเรียกว่า ชาร์จหนึ่งวันใช้ได้ประมาณสามวันแล้วก็ต้องแปะชื่อไว้ด้วยเพราะว่าของผมคือหายบ่อยเวลาคนมาขอยืมสักพักหายถ้าไม่แปะอะไรไว้ก็เลยแปะสติกเกอร์ของหน้าตัวเองไว้เลยซึ่งอันนี้เป็น สติกเกอร์ที่แฟนคลับทำมาให้ก็เลยชอบมากถ้าใครถามว่าอันนี้ของใครแล้วตอบไม่ได้ว่าของใครเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันครับ ขอฝากผลงานของผมทั้งสองเรื่องนะครับดูผมนะครับผ่านทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดสี่วันรวดได้เลยนะครับก็จะเป็นความสนุกครบรสก็หวังว่าจะเป็นอีกสองเรื่องที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
จริงๆแล้วคุณคือเด็กอ้วนคนหนึ่ง
หลายๆคนอาจจะเห็นผมแบบออกกำลังกายมีซิกพงซิกแพคอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็คือเด็กอ้วนคนหนึ่งครับเป็นคนชอบกินของหวานมากถึงขนาดว่าผมต้องมีช็อกโกแลตติดตู้เย็นตลอดเวลาคือถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตไปบ้านผมก็คือมีให้กินผมต้องกินทุกเช้าช่วง diet ผมก็กินแอบเทรนเนอร์กิน ชอบกินชานมไข่มุกชอบกินปังเย็นชอบกินโดนัทชอบกินเฉาก๊วยชอบกินบานอฟฟี่มากชอบกินทุกอย่างจริงอาหารก็ชอบชอบแป้งๆเนี่ยชอบมากไก่ทอดสุกี้ชาบู หิวแล้วอะเราข้ามตรงนี้ได้ไหมเรารู้สึกว่ารู้สึกว่าพูดไปแล้วท้องมันร้องอ่ะ